ผู้จัดงานเทศกาลดนตรีระดับโลก Tomorrowland ที่ประเทศเบลเยียม ออกแถลงการณ์หลังเกิดเหตุไฟไหม้ที่เวทีหลัก ยืนยันว่าจะเปิดต้อนรับผู้ร่วมงานในวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคมนี้ตามกำหนด ทุกฝ่ายกำลังเร่งมืออย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด ตอนนี้กำลังเร่งเก็บกวาดพื้นที่เดิม และสร้างเวทีหลักขึ้นมาใหม่ และได้เตรียมแผนรับมือไว้ 2 ทาง คือสร้างเวทีหลักขึ้นมาใหม่ได้ทันเวลา พื้นที่ festival จะเปิดให้บริการตามกำหนด และต้อนรับผู้ร่วมงานทุกคน และทุกประเภทบัตรตามปกติ และแผน 2 หากเวทีหลักเสร็จไม่ทันวันศุกร์ทางผู้จัดจะแบ่ง Dreamville หรือส่วนที่พัก ซึ่งเป็นจุดต้อนรับผู้ร่วมงานกว่า 38,000 คน และพื้นที่ festival หลักจะแยกออกจากกันชั่วคราว เพื่อความปลอดภัย และจำกัดจำนวนคนไม่ให้หนาแน่นเกินไป และจะย้ายดีเจจากเวทีหลักมาแสดงที่เวที The Gathering เพื่อให้ผู้ชมใน Dreamville ได้ดู แต่ผู้ที่พักใน Dreamville ก็จะไม่สามารถเข้าไปยังพื้นที่หลักของงานได้เช่นกัน โดยจะเลื่อนการเปิดประตูเข้างานจากกำหนดเดิมที่เที่ยงไปเป็นเวลา 14 นาฬิกา Tomorrowland ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก จัดต่อเนื่องมากว่า 20 ปี มีผู้เข้าชมเดินทางจากทั่วโลกมาร่วมงานหลายแสนคน เจอปัญหาใหญ่หลังเวทีหลักที่ใช้เวลาสร้างถึง 2 ปี เกิดไฟไหม้ก่อนงานเพียง 2 วัน โดยช่วงที่เพลิงไหม้ไม่มีผู้ชมอยู่ในพื้นที่ มีเพียงเจ้าหน้าที่ประมาณ 1,000 คนอยู่ในบริเวณดังกล่าว ทั้งหมดสามารถอพยพออกมาจากบริเวณนั้นได้อย่างปลอดภัย